หลังจากคลิปที่แล้วนะครับที่เราทำการเปิดฟังก์ชันการค้นหาโทรศัพท์ Android ที่หายไป ทีนี้เรามาค้นหาโทรศัพท์กันบ้างนะครับ ว่าวิธีการค้นหาโทรศัพท์ Android ที่หายไปทำยังไงได้บ้าง เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับว่าหน้าจอตอนนี้นะครับ ผมเอาหน้าจอโทรศัพท์ขึ้นมาโชว์ แล้วเดี๋ยวหน้าต่อไปนะครับ ผมจะให้ดูว่า ถ้าเราค้นหาโทรศัพท์ วิธีการค้นหาได้ยังไงบ้างนะครับ ผมใช้คอมพิวเตอร์ในการค้นหา สิ่งที่สำคัญที่สุดเลยนะครับ เราจะต้องรู้ว่าเครื่องที่หายไปใช้อีเมลอะไร อันนี้สำคัญมากๆ ถ้าเราไม่รู้อีเมลเราก็ค้นหาโทรศัพท์เครื่องนี้ไม่ได้นะครับ ทีนี้เราจะค้นหาได้ยังไงบ้าง เราก็เข้าไปที่เว็บ google.com เลยนะครับ พิมพ์ตามผมได้เลยนะครับ google.com/android/find ตัวนี้เลยนะครับ หลังจากพิมพ์ตัวนี้เสร็จใส่อีเมลที่เราใส่กับเครื่องโทรศัพท์ที่หายไปนะครับ แล้วก็ใส่รหัสผ่านยืนยันให้เรียบร้อย โอเค หลังจากเข้าไปแล้วนะครับ เราจะเห็นว่า ตอนนี้นะครับ โทรศัพท์มันออนไลน์อยู่ แล้วก็ออนไลน์ครั้งล่าสุดที่ไหน โดยวิธีการนะครับ เราดูว่าจุดสีเขียวตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ ตรงนี้จุดสีเขียวที่ผมเอาเมาส์ไปวงอยู่ ตรงนี้นะครับ ว่าจุดล่าสุดที่โทรศัพท์เราหายไปอยู่ที่ไหน เราสามารถทำยังไงได้บ้าง เราสามารถกดฟังเสียงได้ ถ้าเกิดว่าสมมุติเราหาโทรศัพท์ไม่เจอหรือว่ามันอยู่ในบ้าน เราสามารถกดเล่นเสียงตรงนี้ เดี๋ยวเราสังเกตที่หน้าจอมือถือนะครับว่ามันขึ้นอะไรบ้าง ตอนนี้นะครับ หน้าจอมือถือจะเล่นเพลงออกมา ก็คือเรากดค้นหาเสียงตรงนี้ เราสามารถกดหยุด แล้วก็ตรงนี้นะครับ เมนูที่ 2 เรื่องของการรักษาความปลอดภัยตรงนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าโทรศัพท์เราค้นหาแล้ว มันล็อกหน้าจออยู่ แล้วก็เราสามารถให้คนที่เก็บได้ครับ โทรกลับเข้าหาเราก็ได้นะครับ โดยใช้เมนูนี้นะครับ รักษาความปลอดภัยของอุปกรณ์ หัวข้อนี้เราสามารถพิมพ์ข้อความใส่ไปเลยว่า เราบอกว่าขอโทรศัพท์คืนได้ไหมคืนเราหน่อย สมมุตินะครับ แล้วก็เราก็ใส่เบอร์โทรของเราเข้าไปเลย ให้เขาโทรกลับมาที่เบอร์นี้ หลังจากตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะล็อกหน้าจอโทรศัพท์ สมมุติหน้าจอเครื่องนี้ ล็อกหายไป แล้วก็ผมกดว่ารักษาความปลอดภัยของอุปกรณ์ หน้าจอจะขึ้นมาว่าเห็นไหมครับ ข้อความขึ้นเตือนเหมือนที่เราพิมพ์ไปเลย ขอโทรศัพท์เราคืนหน่อย แล้วก็ปุ่มโทรตรงนี้เป็นการโทรหาเบอร์โทรศัพท์ที่เรากรอกเข้าไป ถ้าโทรศัพท์เครื่องนี้มีซิมสามารถโทรออกได้ก็สามารถโทรแล้วก็โทรออกได้เลยโดยที่ไม่ต้องปลดล็อกหน้าจอใช่ไหมครับ เราก็สามารถเอาโทรศัพท์คืนได้ แต่อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจว่าคนที่เขาเก็บได้เนี่ยเขาจะคืนเราไหม อันนี้นะครับคือวิธีการค้นหาโทรศัพท์ของ Android นะครับ